เอาป้าบุญเฮ็ดอีหยังนี่ป้าบุญ
โอ้ยกำลังหั่นหมู
โอ้ย
ไปขายตอนแลง
ขายถุงจักบาทป้า
ถุงละ 20
ไว้ถุง 20 ผมเหมาหมดจะเปียง
เอา เหมาเบิดเตี่ย
ครับ
เอา เหมาเบิดตอนแลงป้าสิได้ขาย
เอาติ
สิมาเหมาเบิดจังใดป้ามันสิได้ขายแลง คือว่าซั่นเนาะบาดนี้
ว้าย